เฮ้ยตลับเมตรไม่ใช่ของก่อสร้างหรอ
ใช่มั้ง
แล้วทำไมตัวทีปักรูปตัวทีเป็นของก่อสร้างวะ
นี่กูเข้าใจผิดมาตลอดชีวิตเลยนะ
กูงงแม่งไหว
เรดาร์ โอ้โห
ไม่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 ข้างหน้ากู
ยิงมึงเหรอ
กูยิงมันเจ็บเจ็บเจ็บ
ใช่ไหม
ถอยมาถอยมาไอ้บ้า
ออกไปดิ
มันสไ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 น
ถอยมาถอยมาถอยมา
อ่ะ
แต่ตรงนี้อ้อมไม่ได้เลยนะ
ไปชัด วิ่งทิกแท็ก
ปะ
หลังรถไหนหลังรถเนี่ยเหรอ
รถนู่นเลยรถนู่นเลย
อืม นู่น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 รถยาว
นู่นเลยไกลๆเลย เนี่ยตายคนเดียวเท่านั้นแหละอีกสองคนรอด
นั่นไง ไอ้ <laughs> มึงเอาปืนกูมาเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไกกูกระโดดแล้วเนี่ยยังโดนหัวกูอยู่เหรอ
<laughs> มันโค้ง
โอ้ยเหี้ยกระสุนหก
โอ้โหพี่มันโค้งมา